สวัสดีครับ ขึ้นปุ๊บก็สวัสดีเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ลมพัดมาวีวี
ใช่ละ สวัสดีครับ คุณชา
สวัสดีแม่ใหม่ค่ะ
ตรีนะครับสวัสดีแม่ไหมนะครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กลางธงครับ กับน้องยูกิ เพ็ญผกา
ทุ่งนา
สวัสดีคุณออฟครับ
สวัสดีค่ะ พี่ออฟ
สวัสดีครับ อ่านในอีหลาน
สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะอีแม่ตาเอสสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ตุ๊กติ๊กครับ สวัสดีคุณสมพิษนะครับ
สวัสดีค่ะพี่ติ๊ก
สวัสดีคุณอิงอิง
สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับคุณไอซ์
สวัสดีพี่ไอนะคะ เอาอิงก็ดันแม่อิงอิง
สวัสดีคุณหญิงหญิงนะครับ
สวัสดีอิงคิดถึงจังเลย
สวัสดีคุณมาลัยพร
สวัสดีค่ะอีแม่
สวัสดีคุณกรณ์อย่างคุณกันนิกา
ค่ะ
สวัสดีคุณณัฐนิชานะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีแฟนคลับ แฟนเพลง ทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ ตอนนี้พากันมาอยู่กลางธงครับ ไปธุระมานะครับผม
อุ้ยแม่งเอียงวะคัน
ขอเจริญพรนมัสการด้วยครับเด้อครับผม สวัสดีครับ สบายดี สบายดีครับผมสบายดี
สำบายดีค่ะ
สบายดีพี่น้องครับ สบายดีครับ
สวัสดีแม่จิตนะคะ
สวัสดีแม่จิตครับ สวัสดีพี่ล่มครับ
สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีคุณก็ยุยนะครับ ก็ยุยไง
สวัสดีพี่ยุ้ยค่ะ
สวัสดีครับ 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 สวัสดีจ้า สวัสดีครับ อ่า เร็วๆนี้นะครับ แฟนๆจะได้ฟังซิงเกิลใหม่นะครับ ของนางเอกสาวจากวงหมอลำเสียงวิหค นกพงศกรนั่นก็คือผลงานเพลงเจ็บจริงไม่มีสแตนอินของน้องยูกิครับพี่น้อง
จริง
มื้ออื่นนี่สิเป็นมื้อที่ถ่ายทำ เอ็ม วี นะครับ พี่น้องก็สิได้ดูคนใดที่ติดตามน้องอยู่ก็สิได้เบิ่งผลงานซิงเกิลแรกในชีวิตของน้องยูกินะครับ ที่ผ่านมาก็เป็น
Cover
cover เพลงของพี่จินตลาครับ
เป็น cover เพลงค่ะ
จะห้าแสนแล้วเหรอ
ใช่เหรอ
ใช่สี่แสน up แล้วนะ
อุ้ย
อ่าเร็วมาก
ขอบคุณนะคะ
สี่แสน up แล้ว
ไปเร็วมาก ไปเร็วมาก
สวัสดีจ้า เอ็น วาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีบ้าน เอ็น วาย ด้วยนะครับ สวัสดีบ้านนก เอฟ ซี บ้านแฟนนก แล้วก็บ้านน้องยูกิด้วยครับ ที่เขามาโฮมกันอยู่นี่ คุณยูน่ารักครับขอบคุณพี่แม่หลายครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะลูกนกลูกยูกิจากเยอรมันครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดี โอ้โหจะหนึ่งพันแล้ว น่ารักค่ะ
ขอบคุณนะคะ
พามาเที่ยวตรงหน้า
ภาพเป็นสวย
สวยมากเลยนะ
สวยบรรยากาศก็ดีครับ อ่า แต่ว่ากระสิบมืดลงมืดลงเรื่อยๆ
หกโมง
หกโมงแล้วครับหกโมงแล้ว
ค่ะ พระอาทิตย์เริ่มตกดิน
สวัสดีพี่กระเทยแล้วไงนะครับ
สวัสดีค่ะ
สมัครนักดนตรีทางไหนครับ อืม ตอนนี้นักดนตรีรับตั้งแต่เครื่องเป่าครับผม นะครับ เครื่องเป่ารับอยู่แต่ว่า อ่า หลายๆชิ้นก็ก็ครบแล้วนะครับผม แต่ตอนนี้รับสมัครแดนเซอร์ชายหญิงนะครับ นะผมแดนเซอร์ชายหญิง สาวข้ามเพศก็ได้นะครับ แล้วก็หรือว่าจะเป็นผมสั้นเต้นหญิงก็รับนะครับผม น่ารักทั้งคู่ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีจ้าน้องนกน้องยูกิสวัสดีครับ สวัสดีคุณปัทมานะครับ
สวัสดีค่ะ
นกอาจสิจำชื่ออีหลีบ่ได้นกอ่านเป็นชื่อเฟซเด้อครับเด้อเพราะว่ารูปมันน้อยเนาะน้องยูกิก็อาจจะจำได้อยู่ดอก เด็กน้อยสมองดีอยู่ น่ารักมากน้องยูจิ
ขอบคุณค่ะ
อีหลาเป็นสาวแล้วคิดถึงอีหลา
สวัสดีค่ะ แม่ แม่ปัญญาคิดฮอดค่ะ
อ้าว ป้าไปทั่วจริงๆนะน่ะ
เพจป้าไปทั่ว
นกพี่เพิ่งรู้ว่าตรงนั้นก็มีเส้นทางอีก จากบ้านนอนสวรรค์ไปตรงนั้น
ใส่
น่ะมองหันมองน้ำเขียวๆ
เอาทางแดงเลยบ่
แมน
ฉี่วุ่นวันวุ่นวันเลย
อ๋ออ๋อคือจั่งเพิ่นเฮ็ดใหม่จั่งซี้บ่
สวัสดีครับกับนมัสการพระอาจารย์น้ำเด้อครับ อยากเจอยูกิจัง
อืม อยากเจอมากเลยอิง
น้องสาวคนสวย
สวัสดีค่ะอายคิดฮอดเด้อ
คันคันคันครบพันห้านี่เอาสิเปิดเพลงให้ฟังนิดนึงเอา
<laughs>
จะครบหรือเปล่าเนาะนะครับ
นี่ไง
แต่ถ้าไม่ครบก็รอฟังพร้อมกันก็ได้เนาะ
ครับผม
นะครับไวๆนี้แหละ
วัน แล้ววันวันพรุ่งนี้ถ่าย เอ็ม วี นะครับก็เร็วๆนี่แหละพี่น้องสิได้ฟังซิงเกิลใหม่ของน้องนะครับ
อุ้ย
เอาพันหนึ่งแล้วตัวนี้โอ้ได้ฟังอีหลีตัวนี้
ไอเต่ามา
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อุ้ยหอดีดีตัวนี้
ยูกิน่ารักมากครับ
ขอบคุณนะคะ พี่เจน
คิดถึงยูกิจัง
ยูกิเป็นคนอำเภอใด
คิดถึงมากเลยอืม อำเภอคอนสวรรค์จ้า
อำเภอพรสวรรค์จังหวัดชัยภูมิครับบ้านเกิดเลย
จังหวัดชัยภูมินะครับ ยูกิอ่านชื่อแม่ได้ไหมอ่ะยูกิอ่านได้ไหมคะ แม่อะไร
แม่บุญจันทร์ค่ะ
เออแม่บุญจันทร์น้องอ่านแล้วนะครับ
ถ้าเป็นนกอ่านก็สิบ่วางสันนี่พี่น้อง นกก็สิว่าแม่บันจุนไปจั่งซั้น
ว่าแล้ว
อ่านกลับกัน <laughs>
<laughs> สวัสดีน้องชายและน้องสาวคนสวย
น้องยูกิจะเรียนต่อมหาลัยไหมคะ
สวัสดีค่ะ เรียนค่ะสิเรียนให้จบพู้นล่ะค่ะ
มีโอกาสเรียนแน่นอนนะครับ
ครบหนึ่งพันแล้วว่าซั่นอีแม่ใหม่ว่าแม่นค่ะแม่
ชอบผลงานทั้งสองสุดยอดจริงๆขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
จมูกน้องนกงามแท้เขารูปหน้าพอดีเลยขอบคุณครับผมร้องเพลงให้ฟังหน่อยรักน้องยูกิเอ้ยหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้วเอา
เพลงอะไรดีนะเพลงอะไรดีเพลงอะไร
เอาหายแล้ว
สาวชัยภูมิ
ดี ลองเพลงให้แฟนๆฟังหน่อย
ให้น้องร้องเลยหนึ่งพันหนึ่งร้อยแล้ว
เอา เพลงครูกับบ่ได้บ่
พี่ยูกิน่ารักมาก
เพลงครูบ่เอาเพลงครู
สวัสดีน้องหวานอุ้ยสวัสดีค่ะ
เอาเพลงนี้ดีกว่าที่ร้องล่าสุดเอาไหม
เทวตาลาหัก
อยากเรียนคณะอะไรก็น่าจะคณะหมอลำนามวิหคนี่แหละครับผม
ได้ไหม <laughs> ไม่ใช่อย่างนั้น
รอ
น่าจะเป็นนิเทศศาสตร์ค่ะ
พี่ให้เรียนนี่ดีกว่า
อะไรคะ
บริหารธุรกิจดีกว่า
อุ้ย
พอเรามีคนรู้จักแล้วเราก็ทำธุรกิจไง
นิเทศศาสตร์คดีกัน
อ่ะ
นิเทศศาสตร์ก็ดีเหมือนกัน
เรียนทำอะไรนิเทศศาสตร์
ก็อะไรบอกพี่ตั้มดิ
อะไรนะที่พ่อพูดให้ฟังอะ
เออเอา
เกี่ยวกับการแสดงด้วยเกี่ยวกับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่แต่แต่ไม่ใช่การรำกันอะไรอย่างนี้นะไม่ใช่อย่างนั้นจ๋าๆเหมือนพี่บิวพี่โบเรียนไง
จำพี่นกไม่ได้เลยหน้าใหม่ตลอด อุ้ยแม่
โอ้
<laughs> สวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่แรงนะครับอันนี้ถือว่าผมปกติ
ปกติ
<laughs> ผมมากตัว
เอฟซีพี่นกค่ะ อุ้ย
ขอบคุณครับ
แอดมินโบ สวัสดีค่ะพี่โบ
น่ารักทั้งสองครับ
อีกสี่ร้อยคนนี่ผมให้ฟังเลยเอา
ลมศักดิ์สวัสดีพี่
จริงๆแล้วไม่ได้กดดันนะครับเราก็แค่แบบ
ฝากแชร์ด้วยนะคะ อีกสี่ร้อยคนนี่
สวัสดีพี่บีโบนะครับ
สวัสดีค่ะ
หัวหน้าครับผู้สาวหน่อยกินแรงยังครับ
อ๋อ กินข้าวแลงไป
โอ้ยขอแรงบ่ครับเมื่อนั้นอยากบอกว่าเขียนใส่มือไปสองบาทพอดีน้องจับมือน้องขึ้นไปบ่ก็ทำก็เลี้ยวเบื้องหน้าน้องแล้วก็เลี้ยวเบื้องตัวหนังสือไปนำ
โอ้สมมติว่าแม่นแล้วเหลียวเบิ่งมือหนูเอ๊ะเหลียวเบิ่งเฮ็ดหยังซั่นเนาะ
<laughs> มันมีสองบรรทัดผมเขียนตั้งแต่หัวผมจำบ่ได้แล้วก็ท่อนนี้ล่ะสิเป็นนี่ไง
โอ้โอ้อย่าว่าเด้ออย่าว่า
ไอเบียร์แล้วลองยากเนาะเราเสียงดี
อย่าว่าแต่อ้ายอั่นหลงนะหนูก็หลงคือกัน
ว่ะ
น้องสิคอยอยู่เป็นแรงใจพะนะมื้อนั้นที่จริงมันร้องว่าส่ง
สวัสดีครับผมพร้อมมากๆครับยูกิสูงเท่าไหร่ครับร้อยหกสิบแปดครับพี่น้องก็สีซ้ำนกแล้วอีกประมาณซ้ำนี่ก็สีซ้ำนกนี่นี่ตอนนี้เพียงนี้แล้วนั่งข้อเย้าครับพี่น้องพูดนะคืบหนึ่งข้อ
ยีราฟ
ยืดไปเอียงมันสุดยืดมันสุดคืบยี่ดีไม่พอได้บอลเลนนี่ครับ
<laughs> ของพี่ล่ะ
พี่ก็ยาวอยู่ถ้าถ้าหน้าพี่ไม่ยาวลงมามากกว่านี้ถ้าหน้าพี่ขยับไปอีกนิดนึงคอพี่ยาวนะจริงๆเราเห็นไหม
นี่ดูคอพี่กับคอหนู
อืม
เพราะจังขอบคุณนะคะ
เพราะมากครับ นกหล่อคุณยูสวยขอบคุณพี่สาวครับคิดถึงมากเลยนะครับ
นกหล่อคุณยูสวยขอบคุณนะคะ พี่เพชรคนสวย
อยากไป อยากไปเดทด้วยอุ้ย
คิดถึงพี่ๆทุกคนค่ะ
นกฟูก็เยนี้
คิดถึงแม่จี้ด้วย
คิดถึงคิดถึง
ถึงหรือยัง
ขอเพลงนะครับ
ถึงหรือยัง
อ่าพอจะกอครับ
ครับ
มีสายเข้า
บอนนกสูงเท่าไหร่คะ
บอสนกสูงร้อยเจ็ดสิบสี่ครับร้อยเจ็ดสิบสี่แต่ว่าเคยเคยวัดล่าสุดร้อยเจ็ดสิบโอ้ยมันตะโดดแล้วดิร้อยเจ็ดสิบสี่นี่ ตอนนี้ก็สิร้อยเจ็ดสิบสี่แล้วว่า เพราะว่าช่วงนั้นนั่นคิดว่าเจ้าของสิสูงกว่าเก่าแล้วก็ไปวัดเบิ่งก็บ่สูงกว่าเก่าครับ เพราะว่า เพราะว่ามันมันนกอั่นเขาเอิ้นว่าหยังล่ะ คนที่บ่พักผ่อนแหมครับ คนที่บ่นอนยามมื้อแลง ความสูงมันสิเฮ็ดให้ความสูงมันบ่บ่บ่ก้าวไปข้างหน้า
ตาหักเนาะขอบคุณนะคะ
เรายังไม่ถึงพันห้าอีกนิดเดียวเอง
อีกนิดเดียวครับแฟนๆสิได้ฟังบ่น้อบัดนี้ซิงเกิลใหม่น้องยูกิ
ตอนบ่แต่งหน้าคือเด็กน้อยแท้พอแต่งหน้าแล้วเป็นสาวเลย นี่คนละหน้า
ตอนบ่แต่งหน้าคือเด็กน้อยแท้บัดแต่งหน้าเข้าไปเฒ่าเลยติแม่นบ่อ้ายบอกผิดบ่ตาฮักขอบคุณครับ
ตาหัก ขอบคุณค่ะ แอดมินพี่โบ
บ่ได้ฟังแล้วเหลือพันสามได้วิวดีแท้ครับ
อยู่โทงหน้าจ้ะ
แม่นครับ ตอนนี้อยู่ทุ่งนานะครับ
อยู่โทงหน้าค่ะ
ท้องนาอินคอนเสิร์ต อ้ายก็สิมานี่ล่ะถ่ายอยู่นี่ล่ะยูกินำเดินนี่ล่ะ
เริ่มค่ำแล้ว ค่ำแล้วนกกาบินกลับรัง
แตดแตดแตด
พี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียว เอ้า <laughs> มีเสียงเอ็กเอ็กโคนิดนึงค่ะพี่น้อง
ได้สัดส่วนดีอืมรักรักพี่ยูกิกับนกมากๆครับ พี่นกตาขอบคุณครับ น่ารักจ้ะลูกๆครับ ขอบคุณครับผม
เพลงอะไรต่อดี
ชอบพี่นกกับยูกิขอบคุณนะคะ
เอาเพลงอิหยังต่อล่ะ น้ำเชี่ยวโบราณว่าอย่าเอาเรือขวา
ยูกิหน้ากลมมากน่ารักอุ้ยหน้ากลมด้วยที
ง ไอ้ยาวมั้งมันอยู่นำกันไม่ได้เป็นกลุ่ม พี่ยูกิสวยจัง เพื่อนหนูชอบพี่อยากเจอพี่มากๆค่ะ
อืม ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสเจอกันนะ
เป็นตาเย็นเนาะโอ้ยอย่าว่าพี่น้องครับ เอาเอา
เอาอยู่ค่ะ
เอามากครับ
ร้องเพลงดาวจรัสฟ้าด้วยนะคะ
ร้องเพลงดาวจรัสฟ้าด้วยนะคะน้องยูกิ น่ารักทั้งสองเลยครับ
ขอบคุณนะคะ
นกอายุยี่สิบเจ็ดย่างยี่สิบแปดครับ ผม เดี๋ยวเนี่ยอีกน้อยๆก็ยี่สิบแปดแล้วครับยี่สิบแปดแล้วก็จะเขายี่สิบเก้าป่ะนี่
เจ้าเคยสามสิบ
อยู่กับเราสิเขาสามสิบ้
โอ ยทำใจบ่ได้เลยเด็กสิเข้าสามสิบ <laughs> เวลามันคือเร็วแต่ว่าเนาะพี่น้องเนาะ ฟังใดนี่ยังหัวแต่ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ดแบบว่า
วันใด
เอาช่วงนั้นเป็นบ้าวบ้าวแว้งเด้พี่น้องช่วงแบบคนติดตามใหม่ๆช่วงยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่ กำลังดีเลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็ กำลังดีให้เก้านั่นล่ะ
อืม
อ้ายเล่าตื่นไปน้องยู่พะนะ
บัวจ้ะ
สิว่านกหนาคือคนบ่ทันตื่นดีเนาะ ทั้งๆที่มียูกิที่นอนในรถมั้งหั่น
พี่ก็นอนไม่ใช่เหรอ
นิดเดียว
พี่ตื่นก่อนหนูเฉยๆใช่ไหม
ใช่ ภาพข้างหลัง
ภาพข้างหลังแหมทุ่งนาบ้านเฮายามแลงน่ารัก ลูกทั้งสองฮักฮัก บรรยากาศดีค่ะ ยามแลง อยู่ทุ่งนางามเนาะขอบคุณค่ะ
น่ารักเลยบอสนกน้องยูกิขอบคุณครับน้องยูกิเรียนอยู่
จัง
อะไรครับ
วิวก็สวยน้องนกก็หล่อน้องยูกิก็ตาฮักขอบคุณค่ะ
น่าฮักน่าฮักขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ติดตามพี่นกกับน้องยูกิตลอดจ้า เอฟ ซี จากเกาหลีจ้า ขอบคุณนะคะ
ตลอดกับว่าวันนี้ตลอด
เอา
หันลิ้นนี่ ตลอดเลยค่ะ
<laughs>
เน็ตไอดอล
อือ
เป็นเน็ตไอดอล เป็นเน็ตไอดอล
อยู่กรุงเทพ
เอาแห้งมาก
อ้าวแหง
อยู่นี่ก็เอาแห้งค่ะ
หอม เปรี้ย
เอา
ฮึเป็นหยังเนาะบัด สิสามสิบปีก็ยังคือยี่สิบปีอยู่จ้าขอบคุณครับผม
สามสิบปีก็ยังคือสิบอยู่จ้า สามสิบก็รอคือเก่าอุ้ย
สามสิบยังแจ๋วครับต่อไปก็เดี๋ยวสี่สิบยังแจ๋วดีกว่า <laughs> โอ้ยแต่ละสิบปีมันคือว่าอย่างเถอะ
ป้าดอายสี่สิบหนูสิบหกปี
อย่าว่า
อีหลี
ก็ที่สิบหก
เอาปีนี้ก็สิบสี่แหม
สิบสี่สิบห้าสิบหกสามสิบไอ้สามสิบหนูกับสิบหกปี
ก็นั่นตัว หนูก็บอกถือแล้วล่ะอายสามสิบหนูก็สิบหกปี
เอา ดูว่าไอ้สี่สิบหนูกับสิบหกปีเลย่
บ่แม น
เอาเดี๋ยวบัตรเนี่ยเดี๋ยวไปรีบบอก
เออ
บ่แม่น
<laughs> เดี๋ยวบางคนได้ยินผิดเดี๋ยว ว่ามันอยู่กี่ว่าไอ้สี่สิบหนูกับสิบหกปีไหม อะไรวะเฮ้ย สามสิบสักตัวเนาะ เพิ่นหลงเลยเนาะ เดี๋ยวพี่น้องสิ
ร้องเพลงดาวจรัสฟ้าเทิงเวทีดูมีพลังเสียงเพราะติดตามตลอด FC เกาหลีจ้าขอบคุณค่ะ
บ่มีงานบ่ครับมื้อนี้โอ้ยพี่น้องครับบ่มีครับ
บ่มีค่ะ
จักสิเป็นจั่งใดอีกงานก็ได้ครับ พี่น้อง ช่วงสงกรานต์ก็บ่ได้เล่น จักจั่งใดนะครับ ผมก็แทนที่สิได้เล่นได้ออกงาน อาชีพหมอลำเนาะพี่น้องเนาะ กับช่วงนี้บ่แม่นนี่เดะ อาชีพเรากับช่วงนี้ก็สิลำบากแหน่จักหน่อยช่วงโควิด ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ มันจักสิผ่านไปง่ายบ่บุ
โควิดมาอีกแล้วเนาะ
น้องพูดผิด
เอาบ่
นั่น
แม่นได้บอกแล้ว คนหล่อจะกี่ปีก็หล่อค่ะ ขอบคุณครับ FC จากฝั่งยุโรปขอบคุณครับ ยูกิว่าสี่สิบปี
บ่ค่ะหนูลืมซั้น
อืม
เอออย่าเฮ็ดน้อง
อีหล่าว่าอ้ายสี่สิบนั่นล่ะซั้นว่า
อุ๊ยเจ็บอยู่ดี
อืม
เอ้าก็รู้สึกอีคือสิซ่าแต่เดี๋ยวนี้มันเจ็บนำก้นบ่คือจั่งใด
เอามันเจ็บนำก้นแหมมันถูกเส้น
<laughs> ปีกายนี่ก็มันเร็วอีหลีครับ ปีหนึ่งนกไปเบิ่งอั่นนกไปเบิ่งแจ้งเตือนย้อนหลัง ปีกายนี่ยังอ้วนๆเต้นกับนกแหมอั่นช่วงโควิดแหม อีโดอีเดอีโดอีเดกันอยู่อ้ายกับน้องแหมสองคนเต้นกันอยู่ดกโดยดกโดยดกโดยอยู่คราวหนึ่งข้ามมาเป็นแบบนี้แล้วลำบากมานำกันคักยังวะ
ไลฟ์สด เอาหน้าอ้ายน้อยลงบ่
บ่นะ
น่ะ
มันเป็นแสงเงาเฉยๆหรือเปล่า
เออ
ก็สิมีน้อยมีใหญ่แหละยามกินเค็มกินหยังมันก็สิบวมขึ้นอ่าพี่น้องเป็นพยานให้หลายคนเลย
ชื่นชอบน้องยูกิตั้งแต่มาร้องคู่นำหมอลำบัวผันทั้งสูโตขึ้นมาสวยเด่นเก่งเชียร์เชียร์พร้อมนกพงศกรนะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อีหลาลุงแย่แล้วพูดผิด <laughs> ลุงหนูลืมข้าวจ้ะ
งุ้ยน้องยูกิน่ารักมาก งุ้ย
อุ๊ยขอบคุณนะคะ
งุ้ย คำแก้วอีกคนนะคะ หมายถึงอะไร โอ้หมายถึงช่วงไลฟ์สดใช่ไหมครับ ครับ หมายถึงว่านกเปรียบเทียบหมายถึงแบบอ้ายกับน้องสองคนน่ะนะ แต่ว่ามันก็มีหลายคนครับ คำแก้วพี่ฮาร์ดวาโยพี่เอกนะครับ หลายคนเลยนะครับ
อ้ายจ่อยลง
อืม
เนาะอ้ายหนูก็ว่าจั่งซั้นเดะ
แม่นบ่ครับ ไปหาแม่แพ้วอีก ครับผม
อยากไปอยู่ค่ะ
ปีกายนี่เราก็ไลฟ์คุอย่างคือกันเดะเนาะ ไลฟ์สดตั้งแต่ไลฟ์ใช้โทรศัพท์ธรรมดา
ปีกายซ้ำหนูว่าแม่นแขเบิ่งทางข้าง
ชอบชอบ ขอให้มีงานเยอะๆนะคะ สู้ๆยูกิเป็นสาวแล้ว
น่ารักผุดๆค่ะ
อยากเบิ่งความสุขของสุรินทร์ อี พี สามจ้า เบิ่งไปยิ้มไปหนู หยังนี่
ออนซอนเสียงน้องขอบคุณค่ะ
อืม มืดแล้วเด้อบัดทีนี้ แฮ่งค่ำแฮ่งมืดเนาะ บ้านเราก็ดาย
เอาแสงอาทิตย์ก็หมดไป
แสงไฟก็ตามมา
เอฟ ซี จากสระบุรีค่ะ ขอบคุณนะคะ
เถียงนาน้อย เถียงนาน้อยนาเถียงนาน้อย
หมออีแดง จำได้น้องนกสอนน้องยูกิลำในไลฟ์สด
อ๋อครับ ปีกายนี่ล่ะ ยังว่า เอ้า มันก็เร็วคักตั่วล่ะเนาะ ปีเดียวหนึ่งแบบความรู้สึกมันสามปีเอาโลด
เขาเข้าบ้านบ่
ก็
รู้สึกมันสิวังเวงจั่งใดบุ
<laughs>
น่ากลัว
ป่ะป่ะซั้นนะ
ไปพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งทุ่งนาแหน่ไปสร้างว่าท่านมืดคัก
น่ะ พี่น้องเบิ่งบรรยากาศ นี่ วิวกลางทุ่งเดะนี่
มักแล้วล่ะ สวัสดีพี่นัทค่ะ
แฮ่แฮ่
อยู่กลางทุ่งนา <laughs> เอ้ย บรรยากาศ
เพิ่นคือสิย้านหนูคักเนาะว่างั้นตื่นหยืบติ
โอ๊ยตาย
อุ๊ย กล้องตกเลยไม่น่าเลยแลบลิ้นใส่กล่องกล่องตกจ่อย
ไอ้
อุ๊ยเกียบลืมกระเป๋า ห่อน เอ้ย ยังคุ้นเคยกันอยู่บ่น้อหมอลำคนนี้ พี่ยูกิหน้าเหมือนเจนนี่แบ็คพิงค์อุ้ยวาสนาได้คือพี่เจนนี่แบ็คพิงค์บัดนี้ ขอบคุณนะคะ หายใจบ่อิ่ม
ทำไมเห็นแต่ลายชุดป้ามา
เหมือนงูเหลือมเลยนะ
<laughs>
มันกินอิ่มใหม่อ่ะ
เหมือนงูเหลือมกินหิมะ
งูเหลือมกินงัวหน่อย
ชุดป้า
ก็งูเหลือมกินงัวงัวหน่อย
คำแล้วเข้าบ้านได้แล้วระวังผีหลอกเด้อครับอุ้ยเอ้ยน้องจะตกเถียงนา เอ้ย คันเทนา โอ้ยเนาะ
อืมเอาตัวอะไรเข้ามาในรถ